แบตเตอรี่ใน iPhone มีปัญหาเยอะมากว่าจะดูแลรักษายังไง วันนี้ทุกคนดูจบเข้าใจ อยากรู้ไหม มา สวัสดีครับผมพบกันแล้วนะครับกับเพื่อนแบงค์ผมนะครับ วันนี้ครับผมทำอะไรครับผมจะทดลองครับหรือทดสอบแบตเตอรี่นั่นเองครับผมนะระหว่างแบตเสื่อมกับแบตใหม่เป็นยังไง และรู้ไหมครับข้อความหรือสิ่งที่ผมอยากจะบอกไปถึงทุกคนเนี่ยก็คือถ้าแบตเสื่อมนะครับผมเครื่องมือถือเราจะร้อนกว่านะปกติเป็นพิเศษเลยทำให้นะครับเครื่องมีปัญหาด้วย อันนี้คืออยากจะบอกเพราะว่าในการที่ผมทดลองเนี่ยที่เราได้เครื่องตัวนี้มาเนี่ยนี่เลย เครื่องทดลองหรือตรวจสอบแบตเตอรี่นะครับตัวนี้เป็นเครื่องที่นะครับที่ประเทศจีนหรือในโรงงานจีนเนี่ยเขาใช้เป็นมาตรฐานเลยนะผมก็เลยได้เครื่องนี้มาก็เลยเห็นหลาย ๆ อย่างของตัวแบตเตอรี่อยากจะบอกกับทุกคน เพราะฉะนั้นทุกคนดูจบคลิปรับรองว่าเข้าใจมากขึ้น แล้วก็สามารถจะรักษานะผมหรือดูแลนะเครื่องมือถือแล้วก็แบตเตอรี่ได้ดีขึ้นแน่นอนอ่ะเบื้องต้นเลยตัวนี้มันทดสอบยังไงล่ะ มันก็จะมี ช่อง USB ตรงนี้ทุกคนเห็นไหมแล้วก็ช่องเสียบตรงนี้ สำหรับแบตเตอรี่รุ่นต่างๆ แต่ว่าตอนนี้หวกศึกษาคือแบตเตอรี่ของ iPhone นะครับผมของ iPhone 11 แล้วกัน จริงๆหวกมีทดสอบกับแบตเตอรี่ของทุกรุ่นของ iPhone เลยตั้งแต่ iPhone รุ่นเก่าถึงรุ่นใหม่เลยนะ ตอนนี้ก็จะได้สายอย่างนี้มา นี่ จะมีช่องเสียบต่างๆนะครับผมมีหลายอันเลยก็ทดสอบได้หลายรุ่น ตอนนี้ผมก็จะเอา USB ตรงนี้เสียบกับเครื่อง แล้วก็แบตเตอรี่นะครับผม2ตัวที่ออกมาก็คือแบตเตอรี่ iPhone 11 ตัวหนึ่งแบตเตอรี่ที่ถอดมาจากเครื่องของ iPhone เลยแบตเสื่อม อีกตัวหนึ่งแบตเตอรี่ของนะครับ Aurum นะครับผมเป็นเพิ่มความจุ มันแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับบ่งบอกอะไรบ้างมาเริ่มเลยดีกว่านะผมก็จะกดแบตเตอรี่เข้าไปที่แผง เช็คแบตเตอรี่ แล้วก็จะบอกอย่างนี้ครับว่าให้ความรู้อย่างหนึ่ง ตอนนี้กดเข้าไปแล้ว มีไฟขึ้นนะผมยกขึ้นมาให้ดูไม่ได้เดี๋ยวสายมันหลุดนะเสียบไปแล้วกัน ตอนนี้เห็นทุกอย่างแล้วผมจะบอกว่าจริง ๆ แล้วนะเดี๋ยวขอปิดก่อน จริง ๆ แล้วนะครับผมแบตเตอรี่นะครับมีทั้งหมดนะครับ3ขั้วทุกคนอาจจะไม่รู้ 1 ก็คือขั้วบวก2คือขั้วลบ3คือขั้วตรวจสอบนั่นเองครับไอ้เครื่องนี้มันมีขั้วตรวจสอบ รู้ภายในของแบตเตอรี่ แล้วทำไมทุกคนต้องรู้ล่ะขั้วตรวจสอบเนี่ยถ้าทุกคนซื้อแบตไปเปลี่ยนเอง แล้วกดแบตไม่แน่น ขั้วตรวจสอบไม่แตะกับที่บอร์ดนะผมจะเกิดอาการ Apple ติดดับ หรือเกิดอาการนะครับเข้าหน้าได้ปกตินะผมแต่ว่าเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่จะอยู่แค่ 1% ค้างไว้ แล้วเสียบชาร์จไม่ขึ้นชาร์จด้วยนะครับอันนี้คือเกี่ยวกับขาตรวจสอบแบตเตอรี่ไม่โดนกับขั้วที่บอร์ดนั่นเองเพราะฉะนั้นในการที่กดแบตเตอรี่ไปดูคลิปเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ กดดีๆค่อยๆใจเย็นๆอย่าไปรุนแรงกับมันรับรองว่าเปลี่ยนแบตเองได้แน่นอนอ่ะเรื่องแรกนะทุกคนรู้แล้วนะ ตอนนี้มาบอกเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพแบตเตอรี่กันดีกว่าสุขภาพแบตเตอรี่เนี่ยที่ทุกคนน่ะเห็นกันน่ะจริงๆสมัยก่อนตั้งแต่ BB ก็คือ BlackBerry นะผม Nokia iMobile นู่นนี่นั่นไม่มีสุขภาพแบตให้ทุกคนดูทุกคนไม่กังวลเดี๋ยวนี้พอมีสุขภาพแบตปุ๊บทุกคนกังวลพอเริ่มรู้ปุ๊บเริ่มกังวลแต่จริงๆแล้วสุขภาพแบตตรงนี้มันหมายถึงอะไรนะ มันบ่งบอกถึงอะไรบ้างมาดูกันดีกว่านะเปิดเครื่องเลย อ่ะให้ดูตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะถ่ายเป็นภาพนิ่งขึ้นให้ดูด้วยแล้วอธิบายตามไปเลย ทุกคนจะได้เข้าใจ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า เดี๋ยวถ้ามันแบบเสื่อมเกินไปปุ๊บเครื่องนี้เนี่ยเห็นไหมเสียงดังแล้ว เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งก่อน คือพอเวลานะครับอะไรที่มันเกินมาตรฐานที่เครื่องตรวจรับได้ หรืออะไรที่มันต่ำกว่ามาตรฐานที่เครื่องรับไม่ได้ มันจะร้องเตือนแล้วเป็นตัวเลขสีแดงขึ้นมา ให้ทุกคนได้เห็นไอ้ตัวนี้คือแบตเสื่อมใช่ไหมอย่างแรกเลยที่ผมจะบอกก็คือเดี๋ยวพวกขอขึ้นภาพตรงนี้ไปแล้วอธิบายตามไปเลยนะผม อย่างแรกเลยคือ battery life ก็คือสุขภาพแบตเตอรี่นะ 74%ตรงนี้ มันบ่งบอกถึงว่านะครับ cycle count ของเราเนี่ยมันเป็นการคำนวณออกมาตั้งหลายช่องอยู่นะ cycle count ของเรารอบชาร์จเนี่ยเท่าไหร่ จริงๆแล้วแบตเตอรี่พวกนี้จริงๆก็คือประมาณ 700 รอบ อันนี้ก็คือแบบ กำลังเสื่อมกำลังดีอย่างนี้ดีกว่านะผม แต่ว่าสามารถใช้งานได้ จะเสื่อมเยอะแค่ไหนก็สามารถใช้งานได้หมด แต่ว่ามันจะมีผลต่อเครื่องยังไงบ้าง แบตเตอรี่หมดเร็ว เครื่องร้อนใช่ไหมเดี๋ยวอธิบายให้ฟังอีกทีเครื่องร้อนมันคืออะไร อ่ะสองก็คือนะผมช่องที่2นะลงจาก cycle count ก็คือนะครับ design capacity ก็คือแบตเตอรี่ก้อนนี้จริงๆแล้วควรมีมิลลิแอมเท่าไหร่นะผมข้างในนะครับอ่ะสามก็คือ full capacity ก็คือนะครับการชาร์จเต็มที่สุดเนี่ยของแบตเตอรี่ก้อนนี้ที่เราสามารถใช้ได้ คือเท่าไหร่ อันนี้สำคัญมาก เพราะอะไรครับ เพราะว่าอย่างเช่นเราซื้อรถมาคันหนึ่งอธิบายง่ายๆให้ทุกคนเข้าใจ เราเติมน้ำมันเนี่ยไปที่ปั๊มเลยเติมเต็มถังจากศูนย์เลยนะ เต็มถังก็คือ 3,000 บาทนะผมแต่ถ้าเราใช้ รถไปเรื่อยๆเนี่ยหรือเราใช้มือถือกับแบตก้อนนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยนะมันก็เสื่อมใช่ไหม เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ก็คือสุขภาพแบตมันจะลดลง 99 98 97 96 95 90เนี่ย80 กว่าอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆถังน้ำมันของเราก็จะเล็กลงไม่เหมือนรถนะรถถังน้ำมันเล็กลงไม่ได้แต่แบตเตอรี่ถังน้ำมันเล็กลงเล็กลงนะครับ full charge หรือ full capacity ของมันก็จะเล็กลงตาม สมมุติว่าซื้อได้แบตก้อนนี้มา 3,100 มิลลิแอม full charge ของมันก็คือลดไปเรื่อยๆ คือเป็น 3,000 2,900 2,800 ทำให้อะไรครับทำให้เราใช้งานแบตเตอรี่ไม่เต็มวันลดเวลาลงไปเรื่อยๆ ตรงนี้ทุกคนก็เข้าใจเกี่ยวกับ การที่นะครับทุกคนนะครับได้เห็นว่าสุขภาพแบตมันคืออะไรก็คือมันบ่งบอกถึง 3 ช่องนี้ รอบชาร์จนะผมนะครับชาร์จเต็มเท่าไหร่ และไฟที่อยู่ในแบตเตอรี่เนี่ยเท่าไหร่ก็คือนะครับผม นี่เลยครับ remaining capacity สมมติว่านะผมสมมติว่าขอเสียบชาร์จทีหนึ่ง อ่ะ ตอนเนี้ย เดี๋ยวขอดูไปด้วยนะตัวเลข ตอนนี้เราชาร์จอยู่ที่นะครับนี่นะ charge capacity ก็คือตอนนี้ 67% แบตเตอรี่ที่อยู่ในก้อนนี้ก็คือ 67% นะครับแล้วมีแบตเตอรี่ระหว่าง 67% เนี่ยมีแบตเตอรี่อยู่ข้างในสามารถใช้ได้ก็คือ 1,577 มิลลิแอม นะครับตามเลขนี้เลยนะคำนวณออกมาตามนี้นะผมเท่ากับว่า ถ้าเราชาร์จเต็ม100มันจะเต็มได้แค่ 2,305 มิลลิแอม ใช่ไหมจากปกติก็คือ 3,092 มิลลิแอมก็คือเต็มถังนั่นเอง เราใช้ได้ลดลงมาตั้งกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยหายไป 26% นะครับเอา 74 ลบ 100 เหลือ 26 เท่ากับว่าเสื่อมไป 26% แล้ว เท่ากับว่าเต็มถังเนี่ยจะได้แค่ 2,305 มิลลิแอมอ่ะ อันนี้หัวอธิบายตรงนี้ก็คือเกี่ยวกับ battery life นั่นเองที่ทุกคนได้เห็นว่า อ๋อสุขภาพแบตของฉันลดเหลือแค่นี้เท่ากับว่าความหมายของมันก็คือตรงนี้นั่นเองครับผมอ่ะทุกคนเข้าใจเรื่องนะครับการดูสุขภาพแบตแล้วนะทุกคนจะได้ get ว่าเอ้ยมันคืออะไรกันแน่อ่ะ ต่อมาที่ผมอยากจะบอกก็คือนะความร้อน อันนี้คือเรื่องสำคัญที่ผมอยากจะบอกให้ถึงทุกคนเลยก็คือทำไมล่ะทำไมแบตเตอรี่เสื่อมแล้วนะผมเครื่องเราร้อนขึ้นเพราะอะไรครับผมเพราะว่าทุกคนเคยเห็น เครื่องเราเวลาแบตหมดไหม แบตเหลือ 1% แล้วเราชาร์จปุ๊บ แบตเตอรี่กำลังวิ่งเลย fast charge วูบเครื่องร้อนจี๋เลยไม่เหมือนกับตอนที่ 80% แล้วเราชาร์จนะผมเครื่องไม่ร้อนเท่าแม้กระทั่งใช้ fast charge ตัวเดียวกันก็ตามเพราะอะไรครับผมเพราะว่าเวลาแบตเสื่อมเนี่ยมันมีการอาการลดนะหรือคายประจุเนี่ยรวดเร็วมากๆแบตเสื่อมก็คือนะครับปกติเราใช้ได้10ชั่วโมงแต่ว่าแบตเสื่อมเนี่ยเราใช้ได้6ชั่วโมงใช่ไหมเราใช้6ชั่วโมงปุ๊บ เหลือ1ชั่วโมงสุดท้ายเราชาร์จปุ๊บขึ้นมาปุ๊บตรงนี้ความร้อนเกิดขึ้นแล้วร้อนมากแล้วเราเวลาเราใช้เนี่ยพอสมมติเราเต็ม6ชั่วโมงอีกเราใช้ปุ๊บมันก็ลดไปเหลือ1ชั่วโมงนี้ก็ลดเร็วเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเข้าหรือออกคายประจุความร้อนเกิดขึ้นนะครับในอัตราที่เร็วขึ้นมากๆถ้าแบตเสื่อม ถ้าก่อนตอนนี้ความร้อนจะเกิดขึ้นเมื่อนะแบตเตอรี่ของเราเสื่อมเพราะฉะนั้นถ้าเสื่อมเยอะๆควรจะเปลี่ยนแบตเตอรี่อันนี้มาอธิบายเรื่องความร้อนนะครับต่อมาผมความรู้ที่อีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนนะครับสงสัยก็คือทำไมล่ะทำไมเราต้องชาร์จนะครับผม 20% ถึง 80% ตามเว็บที่เขาบอกเราไว้นะครับตรงนี้ทุกคนคงสงสัยเอ๊ะทำไมหมดศูนย์ไม่ได้ ทำไมถึง หมดศูนย์ไม่ได้นะครับจริงนี้ครับอธิบายอย่างนี้ครับจริงๆแล้วนะครับแบตเตอรี่ในการชาร์จไม่ถึงว่า 20% แล้วถึงชาร์จนะจริงควรที่จะต่ำลงมาให้เยอะเข้าไว้แล้วค่อยชาร์จขึ้นไปเพราะว่าอะไรครับผม ไม่ควรจะต่ำลงไปเยอะมากเพราะว่าในการชาร์จที่ต่ำที่สุดเนี่ยคือ 1% ขึ้นมาเนี่ยหรือ 0% เนี่ยขึ้นมาที่นะครับ 10% พวกนี้นะครับใช้ความร้อนสูงกว่านะครับสูงกว่าปกติจาก 20 ไปถึง 80 นั่นเองครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องความร้อน และเรื่องนึงที่คนไม่รู้เลยครับผมทุกคนรู้ไหมครับว่านะครับผมทางเทคนิคก็คือนะครับสมมุติแบตเตอรี่ของเรานะครับ 100% ผมตั้งขึ้นมาเลยอันนี้เป็นสมมุติว่าตั้งเป็น 100% ก็คือ 0 10 20 30 40 50 ถึง 100 ใช่ไหมเต็มอย่างนี้ฮะ100ฟูบชาร์จขึ้นมาอย่างนี้แล้วนะครับถ้าเราใช้เพียงแค่100ถึง 70 30% นี้แล้วชาร์จตลอดเวลาเลยนะครับผมเราชาร์จตลอดเวลาทำอะไรเกิดขึ้นรู้ไหมครับ ส่วนข้างล่างสารเคมีที่อยู่ในแบตเตอรี่เสียนะครับ ตรงนี้ทุกคนอาจจะไม่รู้และไม่ค่อยได้ยินจากที่ไหนเลยแต่ว่าด้วยการทดสอบแล้วก็การสอบถามจากโรงงานการหาข้อมูลมาเป็นเวลานานตรงนี้เกิดขึ้นจริงทางเทคนิคเลยนะครับก็คือนะครับแบตเตอรี่หรือสารเคมีที่อยู่ในตัวแบตเตอรี่เสียอันนี้คือเป็นความรู้อีกอย่างหนึ่งว่าทำไมทุกคนนะครับผมซื้อเครื่องใหม่มาใหม่เลยนะ เราไม่ได้ใช้ปีหนึ่งเพราะได้จับฉลากมาได้ พอร์ตมาเครื่องนึงได้มือถือมาเครื่องนึงแล้วเราไม่ได้ใช้แบบรวยจัดซื้อมาไว้แล้วลืมไว้เก็บในลิ้นชักหรือเปลี่ยนแบตเตอรี่มาแล้วเราไม่ใช้มาวันหนึ่งมาดู ปุ๊บเสียบชาร์จปุ๊บ นะครับเกิดอะไรครับเกิดบวม เกิดอาการบวมเพราะอะไรครับเพราะว่าสารเคมีที่อยู่ข้างในครับมันเสียนะผมมันก็เลยเกิดปฏิกิริยานะครับจะดันอากาศออก จะดันสารเคมีตัวนี้ออกเพราะมันเสียแผ่นนะครับ ข้างในที่คั่นสารเคมีไว้นะมันเกิดขึ้นสนิมเพราะว่าเราไม่ใช้มันเลยมันเกิดอาการเน่าเสียของสารเคมีตรงนี้สามารถไปตรวจสอบหาข้อมูลได้หัวหามาให้ทุกคนแล้วได้เข้าใจเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลครับผมว่าทำไมนะครับผมเราต้องชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ให้ลงต่ำที่สุดเท่าที่มันจะควรที่จะต่ำก็คือ 20% นั่นเองนะถ้าเราต่ำไปกว่านั้นถามว่าได้ไหมได้แต่ว่าความร้อนจะเกิดขึ้นสมมติเราลงไปถึง 1% เลยความร้อนจะเกิดขึ้นระหว่าง 1-10% ก็ไม่ควรอยู่ดีเพราะฉะนั้น Apple เขาคิดไหมทุกคนแล้วคือ 20% ถึง 80% เป็นอุณหภูมิหรือว่าเป็นการชาร์จที่ดีที่สุดอันนี้คือเข้าใจนะว่าเราควรที่จะใช้งานแบตเตอรี่ให้ครบนะผมไม่งั้นข้างล่างก็จะเสีย ถ้าเราใช้แต่ข้างบนข้างล่างเสียถ้าเราไม่ใช้เลย100เราไม่ใช้เลยเราวางไว้เฉยก็เสียหมดเลยเวลาใช้งานก็จะเสื่อมเร็ว แล้วก็ไม่ควรให้ชาร์จเต็มร้อยตลอดเวลานะผมไม่ควรเลยเพราะว่าความร้อนหรือว่าการใช้งานอ่ะมันก็จะไม่เกิดขึ้นนะผมมันไม่มีการไหลเวียนของสารเคมีเลยก็จะเสียอีกเพราะฉะนั้นทุกคนเข้าใจเรื่องการชาร์จนะทิ้งไว้หรือว่าการที่เราไม่ใช้เลย อันนี้เข้าใจนะจะได้ดูแลได้อ่ะมาส่วนเรื่องสุดท้ายที่ผมจะบอกก็คือก่อนที่จะไปทดสอบนะแบตเตอรี่เพิ่มความจุว่าไอ้ก้อนนี้มันดียังไง สุดท้ายเลยที่ทุกคนสงสัยเลยคือทำไมแบตเตอรี่มันบวมนั่นเอง เมื่อกี้ผมอธิบายไปเรื่องนึงนะที่บวมก็คือนะครับเราไม่ใช้เลยจนทำให้แผ่นนะผมข้างในที่กั้นสารเคมีไว้นะมันเกิดขึ้นสนิมนะครับเกิดอาการเน่าเสียก็เลยบวมอีกอย่างหนึ่งที่คนนะครับ รู้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าไม่คิดถึงก็คือนะครับตกกระแทก เครื่อง iPhone ตกกระแทกนะมีสิทธิ์ที่ทำให้แบตบวมได้นะผมอ่ะ เมื่อก่อนนะครับผมเมื่อก่อนที่นะครับแบตระเบิดจำได้ไหมทุกคนกลัวกันเฮ้ยแบตปลอมแบตระเบิดทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ระเบิดนะครับเดี๋ยวนี้ทำไมบวมอย่างเดียวจนถึงบางทีมีรอยฉีกขาดเครื่องโดนเหยียบปุ๊บมีเป็นเพียงแค่นะผมเป็นไฟฟู่ขึ้นมามีกลิ่นเหม็นของสารเคมีขึ้นมาเพราะว่าอะไรครับเมื่อก่อนครับตัวหุ้มของ body แบตเตอรี่ข้างในเป็นเหล็กนั่นเองนะผมมันไม่สามารถจะยืดหยุ่นได้ มันก็เลยเคมีมันก็เลยพยายามที่จะดันออกดันไปดันมาปุ๊บไม่ไหวจริงๆก็ตุ้มเลยตุ้มมือคนนี่เลยเมื่อก่อนนะพอเดี๋ยวนี้นะครับผมมันเป็น body เป็นอลูมิเนียมฟอยล์มันก็ไม่เกิดการระเบิดเพราะว่ามันสามารถยืดหยุ่นได้ตามสารเคมีข้างในมันก็จะทุกคนก็เห็นมันบวมบวมดันจอแตกบ้างบวมดันฝาหลังแตกบ้างเพราะว่ามันบวมออกเพราะพื้นที่ข้างในเครื่อง iPhone พวกนี้มันไม่มีพื้นที่ให้มันบวมเลยพอบวมปุ๊บมันก็จะเห็นโดยชัดเลยเพราะฉะนั้นทุกคนใช้เครื่องมือถืออยู่ก็ควรสังเกตบ่อยๆบางคนที่ไม่รู้เลยก็คือใส่เคสไว้ใส่เคสแบบกันกระแทกไว้หนาๆเลยหุ้มมันไว้เรามองไม่เห็นจนมันแบบวันนึงแบบมาแกะเฮ้ยทำไมแบตเตอรี่หมดเร็วจังมาแกะปุ๊บโอ้โหฝาหลังแล้วแตกไปแล้วเพราะว่านี่คือสาเหตุครับผมคือ แผ่นตรงกลางเนี่ยนะผมหรือว่า เราไม่ใช้นานเกินไปครับทำให้เกิดสนิมหรือว่าเกิดรอยที่แผ่นกันได้ เอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวนี้ไม่ระเบิดแน่นอนแต่ว่าอาจจะเป็นไฟฟู่ขึ้นมาแล้วมีกลิ่นเหม็นอ่ะ สุดท้ายนะรวบรวมข้อมูลพวกนี้มาทั้งหมดจริงๆมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะมากๆ ซึ่งมันละเอียดเกินไปที่ user จะรับรู้หัวก็เลยอยากจะให้เฉพาะ user เนี่ยที่เอาไปดูแลเครื่องตัวเองได้ แล้วก็รู้ว่าที่เรามองเห็นเนี่ยสุขภาพแบตคืออะไร ควรที่จะไม่เก็บไว้ในที่ร้อนนะ เพราะแบตเตอรี่กลัวความร้อนจัดนะ แล้วก็ควรที่จะใช้งานให้นะ ลงมา 20%แล้วชาร์จถึง 80%อะไรต่างๆ นานานะอ่ะก็มาถึงนะครับผมขั้นตอนสุดท้ายนะครับที่อยากจะ test ให้ทุกคนดูก็คือแบตเตอรี่ Aurum ตัวนี้นะเท่าที่หก test มานะแล้วหวกอ่ะประสบการณ์ส่วนตัวคือที่ร้านอ่ะใช้มา 2 ปีแล้ว แล้วก็นับเคลมน้อย แล้วก็คุณภาพของแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ได้นานใช้ได้ดี ก็เลยมาบอกให้ทุกคนน่ะได้แบบอยากจะลองเอาซื้อเปลี่ยนเองก็ได้มาเปลี่ยนที่ร้านก็ได้แบตเตอรี่ Aurum ตัวเนี้ยเป็นแบตเพิ่มความจุยังไงล่ะไอ้คำว่าเพิ่มความจุที่ทุกคนแบบที่ในท้องตลาดเขาบอกกันอ่ะผม test ดูเลย นี่ แล้วข้อดีของแบตเตอรี่ของไอ Aurum เนี่ยนะครับนี่ผมไม่ได้ค่าสปอนเซอร์นะผมบอกก่อนแต่ที่ร้านใช้อยู่แล้วมันคุณภาพมันโอเค ตัวเนี้ยนะครับแบตเตอรี่ก้อนอื่นนะมาเช็คที่เครื่องนี้ไม่ขึ้น original ตัวนี้ใช้โค้ดของนะ Apple เอง ผมไม่รู้เขาไปซื้อกันมายังไง ไม่รู้แต่ว่าตัวตรวจสอบเนี่ยขึ้นเลยว่า original เท่ากับว่าเกี่ยวกับเรื่องซอฟต์แวร์เดี๋ยวนี้จะนะ stable หรือว่านะโอเคเลยทีเดียว อ่ะมากดเหมือนเดิมเลย มากดเหมือนเมื่อกี้เลย กดไว้ที่ช่อง iPhone 11 กดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นปุ๊บ ที่ขึ้นเตือนเนี่ยเพราะอะไร เดี๋ยวจะถ่ายภาพนิ่งไว้ด้วย เพราะว่าถ้าเสียไปเงี้ย ทำคลิปไม่รู้เรื่องแน่นอนเสียงดัง อ่ะตอนนี้คือแบตเตอรี่ life ก็คือหรือสุขภาพแบตเตอรี่จะขึ้น 114%เลย อันนี้คือความจุที่ขึ้นมาจริง ๆ เลยนะผม เป็นเพิ่มความจุแล้วก็นะครับ design capacity จริง ๆ แล้วแบตเตอรี่ก้อนนี้มันควรจะแค่ 3,110 ใช่ไหมของสเปคตามตรงคือของ iPhone 11 เนี่ยที่มาเครื่อง แต่ว่ามาตรวจสอบปุ๊บเนี่ยในเครื่องอาจจะฟ้องแค่ 3,092 นะครับนี่คือแบตเตอรี่ที่ควรจะเป็น แต่ว่าตัวนี้เพิ่มความจุมาเป็น 3,530 มิลลิแอมก็คือเพิ่มมาประมาณ 17%คือเวลาเพิ่มมาพวกนี้เหมือนกับถังน้ำมันเราใหญ่ขึ้น เวลาใช้งานก็จะอยู่ได้นานกว่า ปกติแบตเตอรี่หมดประมาณ 2 ทุ่ม อาจจะอยู่ได้ถึง 5 ทุ่มอะไรประมาณนี้ 17%หัวเคยทำคลิปทดลองไปแล้วเกี่ยวกับแบตเตอรี่เพิ่มความจุนะว่าใช้ได้นานกว่าจริงๆอ่ะ แล้วก็นับสิ่งสำคัญให้มาดูแถวล่างเลยนะผมว่า เห็นไหมแบตเตอรี่ iPhone 11 นะผมขึ้นเลยว่า 3720 เป็นรหัสโค้ดแล้วก็ ขึ้นว่า Original แล้วก็มี serial number ขึ้นเลยแบตเตอรี่ serial number เท่ากับว่าตัวนี้ใช้โค้ดเดียวกับของ Apple นะครับผมไม่รู้ว่าเขา copy มาใส่ IC หรือเปล่า แต่ว่าได้ลิขสิทธิ์แบตเตอรี่มา ซึ่งนะผมว่ามาตรฐานมากกว่า ถ้าว่าแบตเตอรี่ก้อนนี้หวกใช้มาค่อนข้างนานแล้วก็นะเคลมน้อยปัญหาของแบตเตอรี่เนี่ยไม่ควรที่จะเคลมเยอะใช้งานได้นานจริงนะผมแค่นั้นเองสิ่งที่หวก test มาให้ทุกคน เพราะฉะนั้นทุกคนวันนี้ได้ความรู้เกี่ยวกับแบตเตอรี่ไปทั้งหมดแล้วนะพวกอยากให้ทุกคนลองวิเคราะห์ แล้วก็ลองใช้งานดูเพื่อปรับเปลี่ยนกับชีวิต แล้วก็จะใช้มือถือของเราได้นะแบตเตอรี่ทนมากขึ้น เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพแบตไม่ต้องเครียดนะครับผมอ่ะเป็นไงครับผมนะถ้าทุกคนมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมผมอยากให้เม้นต์นะผมทุกๆช่องทางของเรานะเม้นต์มาได้เลยเดี๋ยวให้หนึ่งนะมาไขข้อข้องใจให้ค่อยๆตอบไปโอเคไหมถ้าทุกคนชอบก็ฝากให้กำลังใจครับผมกดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe ครับผม YouTube Facebook TikTok แล้วก็ IG หวยแม่งไม่หยุดแน่นอนครับที่จะหาข้อมูลดีๆอย่างเงี้ยมาเสิร์ฟให้ทุกคนนะครับผมไว้เจอกันความรู้ครั้งหน้า เหนื่อยมากเลย ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ